สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thirteen Comic ด้วยนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ทุกๆคนรู้กันอยู่ว่า เราจะไปดู Jurassic World Dominion หรือว่า Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือเรื่องนี้เนี่ยผมตั้งตารอคอยมานานมากๆ ตั้งแต่ภาคที่แล้วนั่นก็คือ Fallen Kingdom นะครับ คือผมตั้งตารอมานานมากและอยากเห็นบทสรุปของไตรภาคนี้นะครับว่ามันจะจบลงยังไง ซึ่งผมโคตรตื่นเต้นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูตอน สิบเอ็ดโมงเพราะฉะนั้น คือผมตื่นมาแต่เช้าอ่ะเพราะโคตรตื่นเต้น แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาแล้วก็ไปโรงหนังกันนะครับ แต่ทุกคนดู ชุดนี้มันดูไม่เท่พอเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนชุดอ่ะครับ ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง thirteen Comic ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเรากำลังแบบขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน Let's go เปลี่ยนชุด นี่นะฮะ ชุดอย่างเท่นะนี่ฮะชุดโคตรเท่อย่างเท่ คล้ายๆกับตัวนี่แบบนี้ฮะอย่างเท่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปโรงหนังกันเลยมาถึงโรงหนังแล้วนะครับ
Few moments later.
อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Thirteen Movie Lover ด้วยนะครับผม เมื่อเรามีกิจกรรมเราก็จะไลฟ์กันในนั้นแหละ ฝากด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่าน คราวนี้เราก็มาถึงช่วงรีวิวของหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าการรีวิวนี้เนี่ยไม่มี spoil นะครับ ไม่ต้องห่วง คลิปนี้เราจะไม่มี spoil แม้แต่นิดเดียวเลย เราเพียงแค่จะรีวิวนะครับ เอาละครับถ้าเกิดทุกท่านพร้อมกับการรีวิวแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังไดโนเสาร์อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ผมประทับใจมากๆ แม้จะดูมีบางอย่างที่ตกหล่นไปนะครับ แต่มันก็จบได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์ ภาคนี้ออกแนวหนังสายลับนิดๆ แบบพวก ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือว่าแบบพวก Mission Impossible อารมณ์มันก็จะมีความบู๊บู๊หน่อยแบบสายลับนะครับ ถ้าจะให้เทียบหนังเรื่องนี้กับเรื่องก่อนๆของแฟรนไชส์เนี่ย ถือว่าภาคนี้ค่อนข้างฉีกไปเลยพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับสวนสนุกพวก Jurassic World Jurassic Park อะไรแล้วนะครับ เลยมันจะทำให้มีอารมณ์เหมือนแบบไดโนเสาร์อยู่ทั่วโลก แล้วมันก็จะให้ความสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ของหนังเรื่องนี้เนี่ยที่มันจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ สิ่งที่ตกหล่นในเรื่องนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องการกระจายบทนะครับ เลยทำให้บางฉากเนี่ยมีความเซ็งๆเบื่อๆนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เบื่อถึงขนาดที่ไม่อยากดูหรอก คือมันมีความรู้สึกเบื่อแบบ เฮ้ย รู้สึกเบื่อจังอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ทว่าไอฉากที่เบื่อๆเนี้ยมันจะหายไปหมดเลยนะครับ เมื่อมีไดโนเสาร์โผล่ออกมาเนี่ย บอกเลยว่าไดโนเสาร์โผล่มาแต่ละครั้งนี่ทำให้เราตาลุกวาวมากๆเลยนะครับ เลยทำให้มีความดึงดูดให้เราสนุกไปกับมัน จนกลบความน่าเบื่อหายไปหมดเลยครับ พูดง่ายๆว่าไดโนเสาร์ภาคนี้คือตัวแบกที่แท้จริงเลยนะครับ ทางด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือทำได้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่มันก็ยังไปได้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ผมเลยจะให้ระดับเนื้อเรื่องก็คือพอใช้นะครับ เนื้อเรื่องก็พอไปได้ ต่อมานะครับก็คือเรื่องบทนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ตกหล่นมากๆของหนังเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าบทมันกระจายได้ไม่ค่อยสมดุล และไอ้ส่วนที่บทมันบกพร่องเนี่ย มันก็ทำให้ดู เหมือนเป็นรูเว้าของหนังเรื่องนี้นะครับ การดึงดูดผู้ชมของหนังเรื่องนี้เนี่ย ก็คือดีมากๆ ดึงดูดให้เรามีความสนุกไปกับมันนะครับ งาน production ของเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ซี จี โคตรดีอลังการโคตรสวยโคตรว้าวเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยฉากแอคชั่นนะครับ คือฉากแอคชั่นเนี่ยคือจุดขายของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือฉากแอคชั่นเนี่ยมันโคตรโคตรคือมันมันแบบพลาดไม่ได้นะครับ ฉากแอคชั่นก็คือทำให้เราลุ้นตามจนแทบนั่งไม่ติดเบาะเลยนะครับ ก็คือโคตรมันอะฉากแอคชั่นรวมๆที่ผมจะให้คะแนนเรื่องนี้นะครับ ก็คือประมาณ แปด เต็ม สิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ผมชอบนะ แต่มันก็มีข้อตกหล่นแหละ ก็คือใครที่ฟังรีวิวมาถึงตอนนี้เนี่ย อย่าเชื่อคำที่ผมพูดนะครับ คุณต้องไปพิสูจน์เองในโรงภาพยนตร์ แล้วเรามาว่ากันใหม่ว่ามันจะสนุกไหม แต่สำหรับผมนี่ขอยกให้เรื่องนี้เป็นหนังหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ที่ผมชอบในเรื่องหนึ่งเลย เอาละครับ อย่าพลาดนะครับ Jurassic World Dominion Jurassic World ทวงคืนอาณาจักร ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ก็ตัดมาทางฝั่งของผมที่รีวิวกันบ้างนะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ย ผมให้คะแนนเรื่องนี้นะครับ นั่นคือ แปด เต็ม สิบ นะครับ แต่ สอง คะแนนที่หักไปนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง นะครับ มันก็เหมือนแบบในตัวหนังเนี่ย มันก็ยังมีการแบบอธิบาย อธิบายนู่น อธิบายนี่นะครับ จึงทำให้แบบคนอย่างผมเนี่ยที่แบบชอบดูแบบพวกหนังแอคชั่นอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วนะครับ ทำให้ผมเนี่ยแบบ ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบแบบเรื่อง ไม่ค่อยชอบแบบการอธิบายเนื้อเรื่องอะไรของเขาเท่าไหร่นะครับ มันก็ดูเหมือนแบบทำให้หนังแบบเอื่อยเฉื่อยไปซะนิดเดียวนะครับ แต่แต่ทางการทางด้านของเรื่องแบบพวกฉากไดโนเสาร์พวกฉากแอคชั่นอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็แบบพอแบบมันโคตรๆนะครับ พอแบบพวกไดโนเสาร์เนี่ยแล้วก็ผู้คนเนี่ยมาเจอกันเนี่ย มันก็ทำให้แบบหนังเนี่ยมีความแบบตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อแบบผมอยู่ดูอยู่ในโรงเนี่ย มันก็ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นระทึกกับฉากนั้นทุกฉากเลยล่ะครับผม แต่ดูเหมือนว่าภาคนี้จะไม่ใช่ภาคที่แบบอวสานไปเลยนะครับ แต่ผมว่าเนี่ยมันสามารถจะทำภาคต่อได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางเรื่องของ Jurassic Park เรื่องที่มาก่อน Jurassic World ครับนั่นทำเอาไว้สามภาค ซึ่งทาง Jurassic World เนี่ยเขาก็ตั้งเอาไว้แล้วว่าสามภาคนี่แหละ มันจะเป็นภาคที่แบบอวสานแล้ว แต่ทางผมว่าเนี่ยมันก็สามารถแบบทำต่อไปได้เรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับผม
เอาละครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง เจอจีนคอมิกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมและก็นนท์ก็ต้องจากกันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการเข้ามาดูคลิปนี้ สวัสดีครับผม
See? Not so bad.